แต่ถ้าไม่เอาลูกมานี่คือมันจะคันเล็กมากเมื่อเทียบกับรถบัสนะรถบัสนี่ผมก็ลง mod ไปแล้ว ถ้าคลิปหน้าทุกคนอยากดูอีกต้องกดไลค์ให้ถึงสักผมขอแค่700ไลค์ไปคลิปนี้โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Bus Simulator indonesia นะครับผมเห็นคนไทยนี่เล่นเกมนี้เยอะมากแต่มันไม่ใช่เกมคนไทยใช่ไหมดูจากชื่อแล้วมันเป็นเกมของประเทศอินโดนีเซียแต่เห็นคนไทยนี่เล่นเยอะมากเนื่องจากเกมนี้เนี่ยสามารถลง mod ได้ คือเอาจริงๆนี่ผมแบบล้าหลังกว่าคนอื่นมากเลยนะจริงๆคือเขาเล่นไปถึงไหนกันแล้วแต่ผมนี่แบบยังไงอะเอาจริงๆผมก็เห็นแบบคนอื่นเล่นมาบ้างแล้วแหละแต่ผมแบบยังไม่ได้ลองไงวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับผมโดยวันนี้ผมเนี่ยได้ทำการลง mod มาแล้ว เป็น mod รถ10ล้อดัมซิ่งนะครับผมนะผมก็ไปหาดูใน YouTube ก็เห็นแบบคนเอามาแจกฟรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตรถคันนี้ไว้ใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไปโหลดรถเข้ามาเดี๋ยวไปให้เครดิตอีกและอีกอย่างหนึ่งทุกคนไม่ต้องสงสัยเสียงผมนะครับผมอันนี้คือผมใช้แบบว่าปรับแต่งเสียงเอฟเฟกต์ไมค์ให้เสียงไมค์มันหล่อขึ้นนะฮะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมแปลกๆสักหน่อยไม่เหมือนเดิมนะฮะก็ต้องเข้าใจไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอาเจ้ารถ10ล้อดัมซิ่งนี้ไปวิ่งในทางที่โหดที่สุดในเกมนี้นะครับผมเป็นถนนที่ผมเนี่ย ลง mod ไปอ่ะถ้าใครที่ไม่รู้หรือว่าอยากได้ไม่รู้เลยล่ะถ้าใครที่อยากได้ถนนหรือว่า mod map ที่ผมจะไปเล่นในวันนี้เนี่ยก็ ไปหาเอานะครับ <laughs> จำลิงก์เครดิตไม่ได้แล้วไปหาเอาใน YouTube นะครับผมโอเคฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเอาเจ้า10ล้อรถคันนี้เนี่ยไปวิ่งในทางที่ฮฤโหดที่สุดบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมลง mod แบบภาพทรงภาพสวยมาแล้วนะปกติเนี่ยเข้ามาในภาพมันไม่สวยแบบนี้เลยนะภาพมันจะแบบออกกากๆนึงแต่ผมลง mod ภาพสวยมาแล้วมันก็พอดูได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นใน free mode แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่เราอยู่ใน map กันเลยดีกว่านะฮะโอเคฮะไปกันเลยครับโอเคมาครับทุกคนฮะตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเกมแล้วนะครับผมนะโอ้โหทุกคนได้ยินเสียงรถไหมครับเราจะให้ฟังเสียงรถชัดๆว่าแต่เสียงรถมันอยู่ทางไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ เอากล้องซูมออกหน่อย เสียงรถน่าจะอยู่ตรงท่อนี้หรือเปล่า นี่ได้ยินไหม นี่คือเสียงแบบว่าเสียงรอบเดินเบานะผมแบบมันจะเป็นเสียงเหมือนรถแบบ10ล้อจริงๆเลยเพราะว่ามันเป็นการลง mod นะฮะผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการลง mod หรือว่าเรื่องพวกเสียงพวกรถ10ล้อดัมซิ่งหรอกนะครับผมก็แบบเคยได้ยินมาก็พอรู้บ้างนะฮะ โอเค และเกมนี้เนี่ยคือมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะเท่าที่ผมรู้นะผมก็ได้ลองเข้ามาเล่นๆซ้อมๆดูแล้วแหละนะครับผมคือ อย่างแรกเลยคือนี่ครับ <laughs> เกมสามารถเปิดหัวได้ และที่สำคัญสามารถดัมได้ด้วย ไงโคตรเท่โอ้โหดัมได้ทั้งสอง ทั้งได้ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะดัมได้ทั้งแม่ทั้งลูก นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือตัวเราก็สามารถ ลงมาเดินได้ด้วยแต่ผมจะไม่เดินลงมาดีกว่าเพราะว่ามันบังคับยากนะครับผมเดี๋ยวเอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน เอาลงมาก่อนใจเย็นๆ แล้วก็จะมีเสียงแตรด้วยนะครับผมเกมนี้นะ นี่ได้ยินไหมแต่มันไม่ใช่แตรสามซ่านะเพราะว่าแตรสามซ่านี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันลงยังไง อาจจะมีวิธีลงนะแต่ผมทำไม่เป็นแต่มันอันนี้จะเป็นแต่ที่มันมากับตัว mod นะครับผม ที่ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมาย ไปทุกคนมีอะไรอีกที่จะรีวิวไม่น่ามีแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับไปที่ถนนที่โหดที่สุดในเกมนี้กันเลยครับ โอเคไปครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอามุมกล้องแบบนี้แหละ โอ้ยเสียงรถนี่อย่างได้ว่ะ โอ้โหเอาเรื่องจะจัดเลย กดไลค์ผมด้วยนะฮะถ้าใครที่ชอบ10ล้อดัมซิ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปทางที่โหดที่สุดนะฮะที่ผมลง mod ไว้ แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้าย ปั๊บโอ้โห แค่ออกโค้งแรกมาก็ ชนเละเทะแล้ว โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไปดีกว่าไปดีกว่า โอ้ติดลิขสิทธิ์มานี่เดี๋ยว ถ้าทุกคนไม่ได้เห็นช็อตนี้แสดงว่าผมตัดออกนะครับแต่ถ้าทุกคนได้เห็นแสดงว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์มันยิ่งแรงอยู่สมัยเนี้ย <laughs> เห็นเด็กเต้นอยู่ข้างทางด้วยโคตรเจ๋งเลยว่ะ อันนี้คือผมลง mod ภาพสวยไปแล้วนะทุกคนจริงๆมันภาพมันไม่ได้แบบสวยขนาดนี้ด้วยซ้ำนะตอนที่ผมโหลดมาตอนแรกนะ โอเคโอ้ตอนนี้บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศตอนฝนตกนะครับโอ้วิ่งผิดเลนวิ่งผิดเลน โอ้ ไม่เคย เล่นเกมนี้ไม่รู้ว่ามันวิ่งยังไง อ๋อวิ่งเลนซ้ายปกติ แล้วกูก็วิ่งมาตั้งนานกูเพิ่งจะรู้หรือไงวะ ฝนตกแบบนี้ต้องเปิดไฟซะหน่อย นี่ มีไฟตั้งเยอะมันต้องใช้ให้คุ้มเป็นไงโอ้ โคตรเท่ฮะเดี๋ยวลองไฟกระพริบหน่อย อ๋อ เอ้ย โอ้หันกล้องมาหันกล้องมา เกมนี้มันจะกินเป็นมันจะเป็นเกมที่ คือเป็นเกมเกี่ยวกับ รถบัส ไปส่งผู้โดยสารก็คือ Bus Simulator ใช่ไหม แต่คือเอา mod รถ10ล้อมาทำนี่คือมันก็แปลกๆอยู่นะ ผมลองเอารถ10ล้อไปรับผู้โดยสารครับปรากฏว่าผู้โดยสารไม่ยอมขึ้นรถฮะ คือก็ไม่รู้ว่าจะให้ผู้โดยสารนั่งยังไงใช่ไหมมันไม่มีที่นั่งให้แบบ นั่งหลังกระบะมันก็ไม่ใช่ นะฮะ อันนี้คือทางที่ผมจะพาทุกคนไปที่ map ที่อันตรายที่สุดนะครับผม นะมันต้องวิ่งข้าม map อะมันต้องไปโหลด map อีกทีนึงนะเพราะว่าผมก็ได้ไปมาละ เพราะว่า คือถ้าผมจะไปแบบสดๆเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องไป test มาก่อนแล้วก็ จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูกัน ทุกคนได้ยินเสียงรถไหมครับถ้าเสียงเกมเบาไปก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าได้มาทำอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ โอเคฮะก็เหลือระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับผม ก็ดูเพลินๆกันไปฮะถ้าใครที่อยากให้ผมทำเกมนี้ อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ ไม่มีเบรกครับผม10ล้อดั้มซิ่ง <laughs> โอ้ my god คือ ถ้า แม่มันไม่แหกโค้งลูกมันก็จะไม่แหกนะครับแต่ถ้าแม่มันแหกลูกมันก็จะแหกด้วยนะครับ10ล้อซิ่งคันนี้ ไปกันครับ นะฮะ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยก็อย่าว่ากันนะฮะผู้คนนะฮะโอเคหลังนี้เราก็จะทำการเลี้ยวซ้าย เอาปาดหน้าไปเลย เป็นไง วัยรุ่นล้ำซิ่ง ไม่สนไม่แคร์ no สน no care ใครจะสวนทางมาก็ไม่กลัวฮะ เดี๋ยวมันจะเสียชื่อหมด โอ้ท่อโคตรเท่เลยว่ะทุกคนครับ <laughs> รถคันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตรถไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมรถที่ผมไปโหลดมาฮะผมก็ไปหาโหลดมาใน YouTube อ่ะอันนี้ก็จะขึ้นให้โหลด map ใหม่นะครับผมต่อจากนี้จะเป็นการที่ ผมก็จะ รอดูได้เลยโย่โอเคมาทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ข้ามมาที่ map ใหม่แล้วนะฮะ นี่ครับผมทางที่เราจะไป map ที่อันตรายที่สุดในโลกมันจะอยู่ขวามือเราตรงซอยนี้เลยโอ้ว่าแต่ทำไมรถสวนมาเยอะจัง อย่าเพิ่งไปเฮ้ยให้กูไปก่อน โอเคฮะ มาถึงแล้วจ้านี่คือทางที่โหดที่สุดจะอยู่ตรงขวามือ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอา10ล้อดั้มซิ่งไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไปกันพร้อมๆกันเลยครับทุกคน โอเคฮะโอ้โหทางนี้อย่างโหดเลยดูดิ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะผมจะไปเบาๆแล้วกันนะครับ โอเคเอาซูมเข้าไปใกล้อีกหน่อย โอเค เสียงรถยังได้เลยวะเสียงรถที่โคตรเหมือนเลยนะ ถ้าเป็น Euro Truck Simulator นี่คือแบบเสียงโคตรเหมือนเลยนะแต่อันนี้ขนาดเป็นเกมมือถือยังทำออกมาได้ดีขนาดนี้นี่ผมแบบชื่นชมเลย คือคนที่ทำ mod เก่งว่ากโอ้ my god เกือบไปละกู เบาๆครับผมเบาๆฮะ บีบแตรสักหนึ่งที อ๋อโคตรเท่ นี่คือทางที่อันตรายที่สุดนะครับผม ไปฮะสงสัยมันต้องใส่เพลงแดนซ์สักหน่อยนะครับผมถ้าไม่ใส่เพลงเลยมันจะดูเหงาๆไปหรือว่าไม่ใส่ดีวะ มันเสียงอะไรวะเนี่ย ดังปุ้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 ง โอ้โอ้โอ้ เสียวอยู่นะเสียวอยู่นะ อู้ มุมกล้องก็หันยากเหลือเกิน โอเค ทางนี้อ่างนี้ ชึบเชื่อ โอเคครับได้อยู่ โอ้ยโคตรเสียวเลย ถ้าตกลงไปนี่ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายตกลงไปข้างล่างนี่เป็นแม่น้ำฮะ <laughs> แต่ไม่ตกจะดีกว่า แล้วก็ต้องขับให้แบบ ระมัดระวังที่สุด โอ้โหมันน่ากลัวมากเลยทุกคนครับ ผมนี่ไม่กล้าแบบแตะคันเร่งเลยคือ ไม่กล้าเหยียบคันเร่งค้างเลยฮะต้องค่อยๆแบบเลียว เลียวคนละเลียกันแล้ว บีบแตรหน่อยฮะ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรบีบไปบีบมาเดี๋ยวจะโดดลงน้ำซะ นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบเกมนี้อยากให้ผมทำอีกนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเอารถบัสมาขับถนนเส้นนี้ดีกว่าว่ารถบัสมันคันใหญ่กว่านี้มันน่าจะขับยากกว่านี้นะแต่10ล้อดัมซิ่งมันยาวครับเพราะว่ามันมีลูกติดมาด้วย แต่ถ้าไม่เอาลูกมานี่คือมันจะคันเล็กมากเมื่อเทียบกับรถบัสนะรถบัสนี่ผมก็ลง mod ไปแล้ว ถ้าคลิปหน้าทุกคนอยากดูอีกต้องกดไลค์ให้ถึงสักผมขอแค่700ไลค์ไปคลิปนี้โอ้จบนะ โอเคครับทุกคนมาใหม่ครับเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยไม่นิดหน่อยแหละเมื่อกี้ตกน้ำไปเลย เดี๋ยวเรามาขับใหม่กันโอ้โห กว่าจะกลับมาได้ โอเคเดี๋ยวผมจะขับระมัดระวังให้ดีกว่านี้ เมื่อกี้เราไปถึงไหนเราไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้ผมแบบต้องขับเข้ามาเริ่มใหม่ โอ้โหทางโคตรแบบอันตรายเลย โอ้ยรถก็หล่อ คนขับก็หล่องอ <laughs> ชมตัวเอง โอเคฮะเราต้องไปแบบเบาๆว่าผมกูไม่รู้ว่าจะหันกล้องยังไงเดี๋ยว อุ้ย โอ้โห ทำไมรู้สึกว่าทางมันแบบ มันตะแคงเยอะ เบาได้เบาเบาได้เบาคือในการเลี้ยวรถคันนี้มันต้องใช้เวลาในการเลี้ยวสักนิดนึงครับ คือมันไม่เหมือนแบบพวกเกมแบบทั่วไปฮะมันแบบสมจริงอยู่นะคือมันต้องหักพวงมาลัยก่อนฮะบางทีแบบ เราจะกดเลี้ยวเลยแล้วเราจะเดินหน้าไปเลยแบบนี้มันไม่ได้ฮะผมอันตรายเราต้องรอให้ล้อมันเลี้ยวก่อน อันนี้กูบอกใครไว้นะกูเล่นเอง ผมไม่กล้าเร่งเร็วฮะผมต้องไปแบบเบาๆ เล่นเองเสียวเอง <laughs> เล่นเองเสียวเอง นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะเอาสัก700ไลค์หรือคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเอารถบัสมา เฮ้ยรถบัสนี่เอาไปส่งผู้โดยสารดีกว่าไหมใช่จะเอามาวิ่งทางแบบนี้มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เมื่อกี้นี่เรามาถึงตรงนี้หรือเปล่าน่าจะใช่อะนะ คิดว่า เบาได้เบาอีก ตอนแรกที่ผมลงมอดมาเว้ยตกใจหมดนึกว่าจะเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าคอมผมการ์ดจอมันพังครับทุกคน มันเล่นพวกเกมแบบกราฟิกหนักๆแล้วจอมันจะแบบภาพมันจะแตกไปเลย แล้วผมลงมอดมาตอนแรกคือมันไม่ได้ครับภาพมันแตกไปเลย แบบตกใจอะภาพแตกไปเลย แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่ก็ถือว่าโอเค กูจะหันมุมกล้องยังไงดีวะเนี่ย โอเคฮะ10ล้อดัมซิ่งมันต้องเปิดเพลงแดนซ์ใส่ โยโอ้ my god คือไอตัวแม่มันน่ะตกไม่เป็นไรแต่อย่าให้ลูกมันตกครับ ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด ถ้าลูกมันตกไม่เป็นไรแต่อย่าให้แม่มันตก ถ้าแม่มันตกแล้วมันเอาลูกไปด้วยแต่ถ้าลูกมันตกอะแม่มันยังอยู่ โอ้เสียงรถก็เพราะดีนะแต่ผมไม่กล้าเบิ้ลแรงฮะ รู้สึกว่ามันจะมีทางไปอีกค่อนข้างจะไกลเลยนะใช่ไหม ไม่รู้ดิมันก็ต้องลองไปอ่ะวันเนี้ยมาทั้งทีมันก็ต้องมาให้สุดอ่ะ นะฮะวันนี้ไม่ได้มาบรรทุกดินนะฮะวันนี้มาผจญภัยกับ10ล้อดัมซิ่งสีน้ำเงินไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไร10ล้อคันนี้ของค่ายอะไรนะเดี๋ยวนะ ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราใส่เกียร์ P ไว้ ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยจ้า อะไรเนี่ย คอนซี่บัตไทยแลนด์ ใช่เหรอเดี๋ยวนะ ผมว่าผมอ่านผิดนะ ไม่มีข้ออ้างสำหรับผู้แพ้อ๋อนี่มันคำคมบาดใจนี่หว่า10ล้อมันต้องมีอยู่แล้ว โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อดีกว่า เอาโอ้ก็ว่าอยู่ใส่เบรกไว้ โอเคครับผมตอนนี้เรามาได้เกินครึ่งทางแล้วไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรต่อเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า นะฮะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ นานๆจะมาเล่นเกมแบบขับรถแบบนี้ นะฮะใครอยากดูรถบัสหรือว่าอยากดูต่อก็กดไลค์เลย โอ้ยนี่เราผ่านมาได้ยังไงเนี่ยแล้วต่อไปมันจะเป็นจุดอะไร เดี๋ยวนะ สุดแล้วเหรอ เดี๋ยว <laughs> แล้วกูจะไปต่อยังไงเนี่ย ฮะ มันมีทางลงหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงนี่ไง มันต้องโดดลงไปเลยเชื่อผม ผมเรียนมา อาซุปเปอร์เสือ อาซุปเปอร์ โอ้ my god มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ใช่ไหมเผื่อจะขึ้นได้ นี่เป็นไง <laughs> เอารถขึ้นได้เฉย โอเคแล้วเรา เฮ้ยลูกตก เอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เห็นไหม อย่างที่ผมพูดไว้เลยถ้าแม่ตกมันอ่ะมันจะพาลูกไปด้วยแต่ถ้าลูกมันตกอ่ะแม่มันยังจะดึงขึ้นมาได้ แล้วผมไม่รู้ว่าทางนี้มันไปต่อยังไงนะทีเนี้ยโอเคเราจะลองไปสำรวจกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยมานะฮะ กับ10ล้อดั้มซิ่งขอแต่สามชาติสักหนึ่งที <laughs> นี่ไม่ใช่สามชาติแล้วนี่มันแต่อะไรไม่รู้ฮะ โอเค ทางมันก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ไกลอะไรเลยนะ นี่มันทางไปไหนฮะ อู้นี่มันทางโคตรจะลึกลับเลย เอ้ย อ๋อมันดูมุมนอกได้ นี่มันทางขึ้นเขาชัดๆเลย จะพาเราไปไหน โอ้ อ๋ออันนี้เป็นทางแบบ ไม่ได้แบบอันตรายเหมือนที่เรามาเมื่อกี้ฮะ บีบแตรหน่อย นี่ โคตรเท่ ไฟไม่เปิดนะฮะตอนนี้เป็นตอนกลางวันแต่ฝนนี่ตกดีมากนะเกมเนี้ย ผมเล่นมานี่คือตกไปประมาณ5รอบแล้ว ขอแต่หน่อยครับ <laughs> รู้สึกว่าแต่นี่เกะกะเหลือเกินปิดไปหน่อย ถ้าทุกคนเกะกะไอคอนก็บอกผมได้นะผมจะได้ปิดให้ แต่ผมมองว่ามันไม่เท่อะเปิดไว้แบบนี้มันเป็นสีสันดี จะไปไหนเนาะทางนี่เนาะ สภาพรถเรานี่คว่ำมาประมาณ5รอบแล้วทุกคนแต่รถยังสภาพใหม่เอี่ยมอยู่เลย เดี๋ยวลองดัมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า จัดไป1รอบครับผมนี่ บีบแตรด้วยบีบแตรด้วย พอแค่นี้แหละ พอแล้ว ขี้เกียจดัมไปกันต่อนะครับผม ทางข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนฮะ ทางค่อนข้างจะไกลอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นทางแบบนี้อีกแล้วทางลูกรังอีกแล้ว จะบอกนะว่า มันน่าจะอ้อมไปออกทางที่เราเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าจบคลิปนี้ไม่ใช่ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมพูดเนี่ย น่าจะจบคลิปไว้ ประมาณนี้ นะฮะ โอ้นี่มันทางลูกรังนี่ว่ะ อ๋อ อย่างที่เลยว่ะ โอ้ยตรงนี้มันไม่มีกำแพงเอาละเริ่มวิบากละ อ๋อมีตกหลุมลองขับมุมมองภายในดูดิ โอ้ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้ ไม่เห็นอะไรเลย โอเคฮะ ได้อยู่ฮะ ยาวไป วัยรุ่น โอ้นี่เป็นทางขึ้นเขาฮะ เหยียบขึ้นไปเลย เสียงรถนี่ก็ได้ใจซะเหลือเกิน แต่ไม่มีเสียงแบบว่าเสียงแบบอะไรนะเขาเรียกว่าเบรกลมใช่ไหม อะไรแบบนี้ ไม่ค่อยได้ยินอาจจะมีอยู่แหละ อ๋อมี แหม อุ้ย อู้ทางลูกลังทางลูกลัง ต้องเบาต้องเบา10 ล้อโอ้โหหนักเลย หนักเลยทีนี้ สมจริงมากครับทำออกมาได้ดีมาก ไปเลยฮะไปเลย เพลินๆกันไปจวดจ้าดจวดจ้าด10 ล้อดั้มซิ่ง ดัมหน่อยเป็นไง เนี่ย <laughs> เพื่ออะไรฮะ น่าจะบรรทุกดินได้นะ แต่อันนี้มันเป็นเกมส่งผู้โดยสารครับมันบรรทุกดินไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่พวกเกมแบบ Farm Simulator อะไรอย่างเงี้ย แบบมีแมคโครขนดินได้แบบนี้จะเท่อยู่แต่มันเล่นใน PC ได้อย่างเดียวใช่ไหม จริงๆผมก็อยากจะเล่นอยู่นะแต่คือ คอมพิวเตอร์ผมมันเล่นอะไรมันเล่นเกมอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยผมก็เลยไม่ได้เล่น โอเคฮะโอ้โหตอนนี้เราเดินทางมาไกลมากแล้วแต่เดี๋ยวอันนี้มันทางกลับบ้านใช่ไหม ไม่รู้ดิ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าทุกคนครับ อ๋อไปต่อไม่ได้แล้วสงสัยต้องกลับออกไปทางนี้ นี่ พ่วงเพิ่งไม่สนใจ โอเคฮะเป็นไงไปต่อได้ครับผม อันนี้เป็นทางออกหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้เรามาถึงที่ไหน เดี๋ยวนะอันนี้อยู่ที่ไหนครับ เป็นสนามบิน โอ้ โอ้ Oh my god oh shit oh my god อะไรกันครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดของแมปนี้แล้ว นะครับผมของแมปที่อันตรายที่สุดในเกมนี้แล้ว นะฮะ โอเค โคตรเหนื่อยเลยกว่าจะมาถึงจุดที่สูงสุดของแมปนี้ได้ นะครับทุกคนก็ นะฮะผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะพอไว้เพียงประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมเล่นต่ออีกก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูกันแบบเพลินๆนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเพลินหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเปิดหัวเปิดดัมซิ่งให้ทุกคนดูหน่อยนะครับเปิดไฟหน่อยดิ ลองเปิดไฟแบบอ๋อเดี๋ยวเอาหัวลงดีกว่า นี่ครับผมรู้สึกว่าจะไกลเกินไป ดูใกล้ๆหน่อย นี่โอ้ยหล่อจริงๆทำออกมาได้ดีมาก ชมเลยคนทำเกมนี้คือ สุดยอดครับสุดยอดนี่คือผมลงมอดภาพสวยไปด้วยไงมันก็เลยแบบเพิ่มความสวยไปอีก สุดยอดครับสุดยอดไปเลย โอเคครับทุกคนฮะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะดูต่ออีกกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง700ไลค์นะครับผมในคลิปหน้าผมจะพารถบัสมาเล่นให้ทุกคนดูกัน นะฮะแต่ผมก็ได้ลงไว้แล้วแหละนะครับกดไลค์คลิปนี้ถึง700ไลค์เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็จะไปขอสามชาติสักหนึ่งที <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่พอสามชาติไม่มีครับทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ